สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ เดินทางเข้าสนามตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อเตรียมตัวแข่งขันนะครับ ตอนเช้าก็จะมี warm up แล้วก็จะแข่งจริงในช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวเดินทางเข้าแต่เช้าเลย เพราะว่าเกรด A จะ warm up ตอนเช้านะครับ สิบนาฬิกา หลังจากนั้นก็จะเป็นการเริ่มต้นแข่งขันตามตารางการแข่งขันครับ ซึ่งตอนเช้านะครับนักแข่งก็มาเตรียมตัวครับ นี่เป็นเต็นท์ผมนะครับ ได้สปอนเซอร์ใหม่ อี ที เอส Racing Fuel แล้วก็ Best Supplementation ครับของเฮียกิติพงษ์กาเมนสวยงามเลยทีเดียวครับ ใครที่สนใจก็มาติดต่อสอบถามที่ผมได้นะครับสำหรับน้ำมัน อี ที เอส ครับ เป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงครับ คันเร่งนี่คือติดมือมากๆกว่าเดิมเลยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศการลงไป warm up ครับ เดี๋ยวติดตามบรรยากาศวันนี้กันครับกับ SEVENONE ONLINE ครับ
เช้านะครับ เดี๋ยวพี่มอสพูดไปก่อนนะครับ ครับก็ถือว่า รุ่นนี้นะครับเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับเป็นยอดของเมืองไทย เป็นนักแข่งชั้นหน้าตอนนี้ก็จะเป็นการวอร์มนะครับวอร์ม หมดจากตรงนี้แล้วก็จะพบกับการแข่งขันก่อนการถ่ายทอดสดนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมด้วยนะครับพี่จำลองแก้วเขียว มาจากศรีประจันเลยเนาะ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับมาถึงสนามวังน้อยนี่ไม่ไกลนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสายเลือดนะครับพี่จำลองแก้วเขียวนี่เจ้าของรถตู้ ก็เรียกเจ้าของกิจการรถตู้ เวลาที่ดีที่สุดของเป็นของหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับนีโม่ธีรัตน์วรรณรัตน์ มาดูนะครับในการวอร์มนั้น นักแข่งของเรานั้นอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แต่ในช่วงการถ่ายทอดสดเวลาแข่งขันจริงนั้นเราเชื่อนะครับว่าทุกทีมต้องเต็มที่แน่นอนนะครับ เป็นไงครับทีมงานช่างเอสเต็มที่ไหมฮะ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเต็มที่ ที่เห็นช่างปืนเดินมาวัดวัดจูนหรือยัง จูนนิ่งหรือยัง เรามาดูครับรองแชมป์ประเทศไทยนะครับเจ้าแสงกฤษดากัมพูชาลี ปีนี้ทราบมาว่ามีการฟิตแบบสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้า เจ้าแสงนั่นก็ถือว่าเป็นนักแข่งชุมพรอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ นักแข่งอัธยาศัยดีประจำทีมงานเอ็กออโต้และซิ่งครับช่างปืนอยู่ที่นี่ วิ่งตลอด วันนี้พ่อช้างมาหรือยังพ่อช้างช้างน้ำแข็ง ดูนะครับเทคนิคในการขับขี่ในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ เอ น้องๆนะครับจับตาดูครับว่าเขาขี่กันแบบไหนอย่างไรนะครับเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบอสนะครับ SevenoneOnline เอฟ ซี นั้นเยอะมากๆ บอสบอกว่าสนามนี้อาจจะไม่ บู๊ดุดันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะต้องไป ชิงชนะเลิศที่ประเทศอินเดียนะครับ อาจจะ อาทิตย์หน้านะ ก็อาจจะเก็บสภาพร่างกายไว้ไม่อยู่เท่าไหร่นะครับแจ้งมา ส่วนโออิชิครับหมายเลขสามพัฒกรปริยะวงศ์สะทร เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามบอกว่าสนามนี้ผมฟิตมาเต็มที่ แล้วก็คุณพ่อกรนั้นกำลังตามมานะครับจากจันทบุรีไม่ทราบว่ามาถึงสนามหรือยังนะครับสำหรับโออิชิพัฒกรปริยะวงศ์สะทรพยักหน้าจบนะครับ หวังกรลาดยาวครับหมายเลขสี่กิติรัตน์เกิดสิริ โดยทีมงานเฮียหังของเรา สนามนี้บอกว่าดูสังเกตให้ดีครับกับการโฮช็อตนะครับ แล้วก็ในรูปแบบของการแข่งขันนั้นกิติรัตน์บอกว่าฟิตมาเต็มที่ถึงแม้ว่าจะผ่านประตูวิภามาไม่กี่อาทิตย์นี้นะครับแต่ร่างกายนั้นยังฟิตเปรี้ยงนะฮะ นักแข่งแต่ละคนนั้นได้มีโอกาสสอบถามก็บอกว่าฟิตทุกคนแต่ถึงการแข่งขันแล้วเราก็ต้องดูอีกทีครับว่าฟิตมากน้อยขนาดไหน ทีมแข่งนะครับสนใจ วาย แซด เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่ ยามาฮ่า ติดต่อได้ที่พี่ต่อยเลยนะครับมีรถเลยไม่ต้องไปรอนะครับมีรถแล้วก็มีส่วนลดราคาให้ด้วย ยามาฮ่า วาย แซด เอฟ นะครับ ติดต่อได้ที่คุณคุณรัตน์หรือว่า พี่ต่อยนะครับ ทุกเทิร์นทุกทุกเนินทุกโค้งครับ ความรุนแรง ของในเรื่องเอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบเอนะ ไปกันแบบไม่ยั้งครับแม้ว่าจะเป็นการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ จะเป็นวันแข่งขันจริงแล้วนะครับสำหรับรายการ FMSCT Thailand Motocross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หนึ่งนะครับ ที่สนามวังน้อยมอเตอร์คอร์สอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ ซึ่งตอนเช้านะครับก็เป็นบรรยากาศการ warm up นะครับ มาตอนเช้าอาจจะวุ่นวายนิดนึงก็เลยยังไม่มีเวลามาเปิดรายการนะครับ ตอนนี้ก็ warm up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการพักผ่อนถอดชุดกินข้าวนะครับ แล้วก็รอเตรียมแข่งขันจริงในเวลาบ่ายสามโมงนะครับ วันนี้ ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็จะขี่ให้ safe ที่สุดนะครับ แต่ก็สู้เต็มที่นะครับ พยายามจะโฟกัสเรื่องออกตัว เพราะว่าเวลาต่อรอบ อันดับสองลงมาถึงอันดับที่แปดของผมเนี่ยค่อนข้างจะใกล้กันมากนะครับ ก็ คิดว่าถ้าออกไปดีนะครับ จะสามารถเกาะกลุ่มได้แล้วก็มีโอกาสติดหนึ่งในห้าคว้าโพเดียมได้ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมเองก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าออกตัวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรอง แต่ก็จะพยายามจับจังหวะนะครับ แล้วก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีในช่วงออกสตาร์ท ส่วนการขับขี่แล้วก็เรื่องพละกำลังถ้าออกไปดี ผมคิดว่าผมก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าสามารถยืนระยะได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ตามไปชมบรรยากาศกัน แล้วก็มาลุ้นผลการแข่งขันกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ตามไปชมกันครับกับ เซเว่นออนไลน์ครับ
บี เอ็ม เอส สี่ บี อาร์ ซี ซี เดนสุรปางสามสิบเอ็ดไทยนันไทยรถครับคุณไทยบนสีละคังแปดเบนกินเอาเกมครับจมาหน้าเบนสิลีลานากุลครับคอกี่สีประจันสีคนข้าวตาดอกไฟเดนสึ ธนาเป็นจันครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ พิตันฮาแลนด์อเมริกาธนาสาธิไทยครับ อธิสรเรื่องเร็วเรื่องปกครองเจหนิงดีเอ็นเอสดีเป็นสื่อและวันนะครับบัมเชสเตอร์กอซ่าอารมณ์เทพลีลา
รับไปแล้วนะครับจากเกียรติวารี หนึ่งหมื่นหกพันบาทหนึ่งหมื่นหกพันบาทเลยนะครับ
มีโม่สีรัตน์นะครับ บอกแล้วว่าสนามนี้ร้อนแรงแน่นอนครับสำหรับ ทีมงานของทีมเรานะครับ ไปจากของประสบการณ์ที่ต่างประเทศกลับมาแล้วร้อนแรงเลยทีเดียว
อ้าวไม่แน่ครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับ
มาแล้วครับ
ไม่ใช่
ดีแล้วนะครับ
อ้าว
เจ้า
โค้ชบอกได้ไปสักทีครับจะได้ไปขันมันไม่ใช่นะดูมันดูยาว
จริงด้วยนะครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับหมายเลขหนึ่งครับขึ้นมาเลย
นะครับแล้วตามด้วย
ใช้รถฮอนด้าด้วยครับตามมาด้วยนีโม่ศิรัตน์วรรณรัตน์ แล้วก็อันดับสามนะครับรอสักครู่นะครับเสียงฝุ่นมันกบไปนิดนึงเนาะ
บางเลยบางตัว
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คงจะตื่นเต้นไปกับเราด้วยนะครับกับเกมการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross สนามที่หนึ่งเจ็ดคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยและสนามวังน้อยมอเตอร์ครอสนะครับ
โอ้โห พานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับฮอนด้าสองโอ้โหเอเดมยูซีบีอาร์พีซีทางยนต์ สุราตีสิงห์ครับขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคร
เอาละครับตอนนี้นะครับสจโก ผมจะส่งกำลังมาส่งกำลังใจมาเชียร์พานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับรถหมายเลขหนึ่งอันดับสองนั้นนะครับเจ้านีโม่ครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับมาอยู่อันดับที่สอง
โมศิรัตน์วรรณรัตน์นะครับอาทิโก้ฮอนด้า
อ๋อแล้วอันดับที่สามใครหนอ เดี๋ยวนะฮะรอสักครู่ครับ
อ้าวเป็นเลขตัวเดียวนะครับน่าจะเป็นหมายเลขสามดูไกลๆนะครับไม่ขอให้ชัดเจนนะครับสำหรับโอชิพัฒกร
เอาให้แน่เอาให้แน่
เอาสามจริงๆด้วย
เอาละครับดูโทษชาชาติเป็นทางการขับขี่แล้วนะครับพยัคฆ์หน้าหยกจากจังหวัดจันทบุรีครับ
โอชิพัฒกรครับ เอส เอ็ม เอ็ม เติมป๋าเล็กโป่งแรกเบสเบสสปีดครับ พี แอล วี
อ่าวันนี้นะครับคุณพ่อกรนั้นมาชมมาเชียร์ด้วยนะครับดูครับเขาสัญญากับผมไว้ว่า
อ้าว
พี เอ พี เอ ที่สี่ครับ พี เอ เอาละสิ พี เอ นะครับมาแล้วครับ พี เอ จากอุดรธานีก็มาอยู่อันดับที่สี่แต่ยังมองไม่เห็นแวบๆอยู่นะครับโอเคหรือว่าแชมป์สุราจำเป็นจอรี่นะครับจากที่สี่ต่อครับ
ภรรยาก็อยู่ใน
เดี๋ยวเรา
เขาเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอบแรกแล้วเราจะรายงานผลอย่างเป็นทางการตอนนี้จากเป็นสจแล้วนะครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งตอนนี้หมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่รัตน์รัตน์อันดับที่สองอันดับที่สามครับหมายเลขสามพยัคฆ์หน้าหยกจากจันทบุรีพัฒนาจากที่นครปฐมครับ
แล้วก็ น่าจะเป็นในส่วนของบริษัท พี เอนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าเดี๋ยวขอดูนะครับ
เอาละครับ
แล้ว
ไม่ร้อนครับใจไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนใจไม่ไม่ร้อนครับใจเย็นเหมือนกับคุณพ่อนะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนวดครับนวด
เอา นวดครับนวดครับ
ไปเรื่อยๆครับ
นี่พลัง super fast หรือเปล่านะครับร้อนแรงเหลือเกินสำหรับโม่ มีรัฐบรรลักษ์นะครับแต่ใจเย็นด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าพานุพงศ์สมสวัสดิ์นั้นจะรักษาความมาตรฐานของตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแชมป์ประเทศไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าพานุพงศ์สมสวัสดิ์นี่นอกเหนือจากจะเปลี่ยนรถค่ายระดับ
ใช่มาอยู่ฮอนด้า
ว่า เดิมนะบนรถเรา จากปีนะฮะ
เปลี่ยนใจแล้วนะครับมาเป็น ฮอนด้านะครับสีแดงนะฮอนด้านะครับ
ฮอนด้า
อ่าตอนนี้ครับเป็นพระเอกเป็นพระเอกในหัวใจหลายๆคนครับสำหรับ พานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับอันดับสองครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับฟีโม่ศิรัตน์วรรณรัตน์ครับ
แบบนี้ แบบนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อฉายาเขาได้ไหม
เปลี่ยนเป็นว่า
อินทรีภูพาน
อินทรีภูพาน
ไม่เอาคุณลงใจบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาชื่อชื่อไม่เพราะไม่เพราะไม่เพราะเอานี่ครับผมให้เลยครับพยัคฆ์หน้าหยกครับหมายเลขสาม
ไม่เอา
อ่าตอนนี้ครับ
อ๋อ อะไรที่เกี่ยวกับสกลสกลนะ
พันธกรปริยะวงศ์ธรนะครับเนี่ยมาอยู่อันดับสามเมื่อวานสัญญาบอกว่าเดี๋ยวไปดูผมว่ากันคราวนี้ผมจะตั้งความเซอร์ไพรส์ตอนนี้ต้องไปจับอยู่ที่
โอ้ย
หมายเลขสามครับโอชิพัฒกรปริยะวงศ์ธร
เพราะว่าเป็นเป็นทางเกณฑ์อ้าวพี่เอนะครับ
แล้วมาแล้วพี่ตามไม่น่ากลัว
เป็นเป็นทางเกณฑ์แล้วนะครับพี่เอเป็นทางเกณฑ์แล้ว
พัฒกรก็จะโดนนะครับจะโดนจะติดเครื่องหรือเปล่า
จับหมอ
เอาละครับพัฒกรปริยะวงศ์ธรครับ ตอนนี้ หมายเลขสามสิบ
เราไปชมการแข่งขันกันต่อนะครับเพราะว่าณขณะนี้ต้องบอกว่าในตำแหน่งที่สาม สี่ ห้านะ อ่าหนึ่งกับสองนี่ระหว่างนีโม่แล้วก็พานุพงศ์สมสวัสดิ์เราก็มาลุ้นอีกครั้งหนึ่งกับตำแหน่งที่สาม สี่ ห้านะครับโออิชิพัฒกรเบนประสิทธิ์เอาเกณฑ์นะครับแล้วก็มีดาวเมืองภู
เมื่อวานนี้มีโอกาสสอบถามนะครับโอชิพัฒกรปริยะวงศ์ธรว่าเราปอดกว้างขึ้นไหมเขาบอกปีนี้ผมฟิตมาเต็มที่เราบอกเลยนะครับว่าเรายังไม่วิเคราะห์ชี้ชัดได้เลยว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ว่านีโม่นั้น จะขึ้นได้หรือเปล่า
ห่างกันสองวินาที
สองวินี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับนีโม่
ใช่ไหม
แต่จะเป็นเรื่องที่หนักใจสำหรับเจ้าพานุพงศ์สมสวัสดิ์จะหนีได้ขนาดไหนนะครับ
เราจะได้เห็นความหล่อของนีโม่หรือเราจะได้เห็นความบึกบึนแข็งแรงของพานุพงศ์
พ่อโพธิ์มองพ่อโพธิ์ให้ขึ้นขึ้นมาเทียบ การแข่งขันผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับผู้นำยังเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ ไปจับอยู่ที่หมายเลขสามสิบเอ็ดครับ แล้วเป็นทางเกณฑ์นั้นอยู่อันดับที่สอง อันดับที่สามหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับมีโม่สีรัตน์นะครับ อันดับที่สี่หมายเลขสามโอชิพัฒกรปริยะวงศ์ธร อันดับที่ห้านั้น ยังไม่แน่ชัดครับ อันดับที่ห้า เจ้ากั๊กครับศิริรัตน์เปิดตรีมาโซว่าเจ้านั้นอยู่อันดับที่ห้า ห้าอันดับที่หกเจ้าแสงใกล้เจ้ากั๊กนะครับ สิบเจ็ดใกล้หมายเลขสี่ กั๊กจะทนทานได้หรือไม่ แสงนั้นไปไหนออกไปนะครับจากอันดับตำแหน่งที่ห้านะครับ โอ้โห กักกัน กักจะหนีเจ้าแสงได้หรือเปล่าครับ สุดยอดเลยทีเดียวนี่คือเรื่องการแข่งขันที่สุดยอดสี่สิบห้าปีกับการแข่งขันของสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่นี้เรามาสนามแรกที่วังน้อยมันจะคอร์ เดี๋ยวมาดูครับผมตามมาขึ้นเตรียมบอกพลังให้กับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับใกล้เข้ามาแล้ว ให้เวลามาถึงจุดที่เก้า ต้องจับอยู่ที่พานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับ กำลังใจครับ คนนคร ฉายาที่ระดับผู้การที่มองเห็นเปลี่ยนแล้ว ว่าเปลี่ยนแล้ว
สำหรับการแข่งขันสนามที่หนึ่งนะครับ FMSCT Thailand Motocross ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับที่สนามวังน้อยครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านนะครับ เป็นวันจันทร์แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้กลับเย็นกลับดึกนะครับก็จะเก็บของขับรถกลับบ้านอีกก็เลยยังไม่ได้ปิดคลิปครับ ก็จะมาสรุปการแข่งขันให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับฟังกันนะครับ เมื่อวานนี้ตอน qualify นะครับมาเป็นอันดับที่ แปด ก็ได้เลือก gate start ในคนที่ แปด นะครับ เขาไปเลือก gate start ออกบนแผ่นปูนก็ค่อนข้างจะมีความลื่นนะครับ ก็ต้องจับจังหวะดีๆนะครับ ในช่วงออกสตาร์ทก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก่อนแข่งเนี่ยในช่วงที่เราสัมภาษณ์กันใครที่ดูถ่ายทอดสดนะครับ ก็จะเห็นค่อนข้างจะใช้เวลาในการสัมภาษณ์นาน แล้วก็ช่วงนั้นเขาก็ราดน้ำสเปรย์น้ำไปด้วยนะครับ เพราะว่าฝุ่นค่อนข้างจะเยอะมากก็เลยสเปรย์น้ำทั่วสนามเลย แล้วพื้นดินนะครับ จากวันที่ซ้อมก็เป็นดินที่ฟูขึ้นมา พอเริ่มซ้อมไปดินก็เริ่มดินฟูเริ่มออกไป ตอนนี้เหลือแต่ดินข้างล่างที่เป็นดินแข็งนะครับ พอราดน้ำออกไปก็จะเป็นมันปูเป็นเหมือนไอซ์สเก็ตลื่นๆเลยนะครับ โดยรถของผมเนี่ยก็จูนมาสำหรับสนามที่แบบดินแข็งดินแห้งๆเลยเพราะว่าทำต้นก็จะจัดนะครับ เน้นออกตัวแล้วก็ออกจากโค้งให้พุ่งได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะขี่ยากในพื้น track ที่ราดน้ำเยอะๆลื่นๆนะครับ ก็เลยทำให้ขี่ยากนิดหนึ่งนะครับ จังหวะออกตัวไปเนี่ยออกจาก gate ไปออกได้ดีนะครับ แต่พอไปถึงโค้งแรกเนี่ยค่อนข้างจะลื่นมากเพราะว่าแบบที่บอกไปว่าราดน้ำเยอะนะครับ ผมเองก่อนแข่งผมก็ ตั้งตั้งเป้าไว้แล้วว่าถ้าออกไปดีก็จะพยายามเกาะกลุ่มไปนะครับ แต่ถ้าจังหวะไม่ดีแล้วก็เสี่ยงเนี่ยก็จะขี่ประคองแล้วก็ save ตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าจะต้องเดินทางไปแข่งอินเดียซูเปอร์ครอสในสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นสนามสุดท้าย นะครับ ออกไปพอถึงโค้งที่หนึ่งโค้งที่สองนะครับก็ค่อนข้างจะลื่นมาก แล้วก็ หมุนนะครับเสียหลักก็ประคองตัวแล้วก็พยายามให้ตัวเองล้มนะครับ แล้วฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะมากในช่วงช่วงฝั่งของสนามทางยาวนะครับขี่ไปก็ต้องคอยระมัดระวังก็เลยโดนแซงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยอยู่ในอันดับท้ายๆครับ น่าจะ เกือบท้ายเลยนะครับ น่าจะ สิบ กว่าๆเกิน สิบสอง สิบสาม ไปจนถึงแบบสิบห้า เลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆขี่ตาม step ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บทีละคันนะครับ ก็มีคนที่ล้มบ้างเสียจังหวะบ้าง แล้วก็พยายาม ขี่ทำความเร็วของตัวเองให้สม่ำเสมอ แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่บวกไม่แลกมากอย่างที่บอกไป สนามนี้ก็เลยจบอันดับที่ไม่ดีนะครับสำหรับคนที่ดูก็คงจะคิดว่าเอ้ยทำไมขี่แบบช้าจังอะไรจังก็แบบที่บอกไปครับว่า safe แล้วก็ประคองตัวจริงๆนะครับ สนามนี้ก็ผลงานน่าจะจบอันดับที่ สิบสาม นะครับ รถก็มีทั้งหมด สิบแปด คันนะครับ ทุกคนขี่กันเร็วหมดนะครับ ทั้งคนไทยมีต่างชาติมาด้วยนะครับทำให้สนามนี้ก็จบอันดับที่ สิบสาม ก็ไม่มีการล้มหรือว่าบาดเจ็บอะไร ก็ตอนนี้ครับเตรียมตัวนะครับกลับมาเพื่อโฟกัสในอาทิตย์ถัดไปแบบที่บอกไปนะครับ ตอนนี้อินเดียซูเปอร์ครอสสนามที่ สาม จะแข่งที่เมือง แบงกาลอร์นะครับ ก็ใน สัปดาห์หน้าผมจะเดินทางในวันพฤหัสนี้แล้ว ตอนนี้คะแนนนำอยู่เป็นอันดับที่ หนึ่ง ในรุ่น สองร้อยสิบ เอเชียนะครับ นำอยู่ สิบสอง คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็เป้าหมายแค่ติด หนึ่ง ใน สาม นะครับ top สาม ก็คิดว่าน่าจะได้แชมป์ประจำซีซั่นนี้แล้วนะครับ ก็จะจบใน สาม สนามนี้ ก็ เตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยววันอังคารนะครับ ก็จะกลับไปซ้อม เค เอ็กซ์ เพื่อปรับความคุ้นเคยจากที่ไปขี่ Yamaha มา ก็กลับมาขี่ เค เอ็กซ์ นะครับ เพื่อให้คุ้นชินกับการเลี้ยวจังหวะของตัวรถ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางแล้วก็เริ่มไปซ้อมที่นู่นวันเสาร์แล้วก็แข่งวันอาทิตย์กันนะครับ ก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในสนามที่ สอง ของ Thailand เนี่ย ก็จะไปแข่งที่มุกดาหาร เดี๋ยวก็ติดตามกันตอนนี้ขอโฟกัสไปที่อินเดียก่อนนะครับ เก็บแชมป์กลับประเทศไทยให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวสนามต่อไปเดี๋ยวมาแก้เกมกันใหม่สำหรับ Thailand Motocross สนาม สอง นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์อยู่ทางบ้านนะครับ ที่มาเชียร์ที่สนามขอบคุณ พี่เลี้ยงทีมงานทุกคนเลยที่มาช่วยเหลือกันนะครับ ตลอดเหมือนเดิม ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านจริงๆ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จะเดินทางไปอินเดียแล้วนะครับ ฝากติดตามเหมือนเดิมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ